สวัสดีครับ อยู่กับผมที่ช่อง Diy ทุกอย่างที่คิดได้นะครับเอ่อวันนี้ผมก็ได้ล้อมานะครับ เป็นล้อขนาดขอบสิบห้านะครับ ขอบสิบห้าเป็นล้อรถเก๋งนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการเจาะรู สี่รูนะครับ แต่รูเดิมมันจะเป็นสี่รูร้อยซึ่งมันใส่ในรถไถเดินตามคันนี้ไม่ได้นะครับ เพิ่งได้มาแล้วก็พอดีมียางอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเอามาเจาะรู นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาจาก อินเทอร์เน็ตนะครับ ประมาณสี่ร้อยนะครับ วงหนึ่ง เป็นเป็นล้ออะไหล่รถเก๋งนะครับ ขอบสิบห้า วันนี้ก็จะมาลองเอายางนะครับ ยางรถของรถเก๋งที่มีอยู่แล้วนะครับเอามาใส่ เป็นขอบสิบห้าค่าใส่นี่ก็ข้างละห้าสิบบาทนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ก็เอาไปให้ร้านยางเขาใส่ให้ แล้วผมก็ทำการเจาะรูแล้วรูนี้มันจะเป็นร้อยสิบสี่นะครับ รูของเอ่อรถไถ อ่าล้อล้อเดิมมันเป็นล้อ ขอบ ขอบสิบสามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเออขอบสิบสามนะครับล้อ เออซึ่งผมก็มีข้างเดียว เออพอดีได้ล้อตัวนี้มานะครับตัวนี้ก็เป็นขอบสิบห้าดูนะครับมันจะสูงกว่ากัน นิดนึง มันก็ขึ้นอยู่กับขนาดยางด้วยนะครับ ล้อขอบสิบห้านี้มันมียางรถไถใส่ด้วยนะครับ แต่มัน ซื้อใหม่นี่ค่อนข้างจะแพงครับเส้นหนึ่งก็ประมาณ เกือบเกือบสองพันนะครับเท่าที่ผมดูมาแต่ว่ายังไม่มีงบจะซื้อนะครับ ก็เลยเอามาลองตัวนี้ก่อนนะครับ จะลองเอามาใส่ดู ตัวเดิมมัน มันค่อนข้างจะเก่ามากผมเห็นล้อตัวนี้ ก็เลยจะจะเอามาลองใส่ดูนะครับ มันจะใส่ได้ไหมนะครับ ถ้าใส่ได้ไม่ได้ยังไงก็ต้องดัดแปลงเพิ่มครับ วันนี้ก็ เพิ่งทำมาเสร็จนะครับก็เลยลองดูครับใส่เสร็จข้างหนึ่ง มันก็จะดูสวยอยู่นะครับ อ่าเป็นล้อล้อใหม่ๆเลย ขอบสิบห้า จะกลับด้านนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูตอนใส่เสร็จหมดแล้วกันครับนี่ครับเปลี่ยนเสร็จแล้วทั้งสองข้างเลยนะครับเป็นล้อขอบสิบห้า ตัวนี้ขอบสิบสาม ตัวนี้ขอบสิบห้าครับ มันจะมียางรถไถที่เป็นขอบสิบห้า แต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่นะนี่เป็นล้อเป็นยาง ล้อกับยางนี่เป็นของรถเก๋งหมดเลย เดี๋ยวเรามาลองเอาไปไถดูนะมันจะเป็นยังไงนะครับ หญ้าก็ขึ้นเต็มหมดเลยครับ อ่า ตัวนี้ก็ตายนะครับมีเกิดบ้างตายบ้าง อย่างที่เห็นนะครับ อ่ะมาดูตรงตรงที่ไถกัน เป็นการทดลองเล่นๆนะครับ หญ้าเขียวๆแบบนี้ครับผมก็ลองไถดู ต้นมัน ตัวนี้ก็ตายนะครับ ตัวนี้เกิด มีเกิดมีตาย ส่วนใหญ่แล้วจะตายนะครับ คงจะต้องไถปลูกใหม่นะครับแบบนี้ นี่ครับต้องไถไถเสร็จก็ ก็พอไถได้นะครับ เอ่อมาดูตรงรถไถกันนะครับ ไถก็ เป็นล้อรถเก๋งนะขอบสิบห้า มันจะไถได้ไหม นะครับ โอเค นะครับ โอเค ก็จะไปประมาณนี้ ไปประมาณนี้นะครับ อันนี้หญ้ารกมาก ไถทำคลองมาครับ เอาหญ้าไม่ทันนะครับ มันเลยเป็นแบบนี้ ล้อรถเก๋งก็ไถได้ อ่าแน่นอนจริงๆครับ โอเค เหนื่อยครับ ถ่ายไปด้วยถ่ายไปด้วยนี่โคตรเหนื่อยเลย นี่ นี่ก็เป็นต้นมันที่เหลือรอดนะครับ เดี๋ยวตรงนั้นคงจะเอามาปลูกใหม่ โอเคเป็นการทดลองนะครับมันยังไม่สำเร็จก็ ก็ทดลองใหม่ไปเรื่อยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้ค่อยเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ